โอเคครับทุกคน วันนี้นะผมไปเจอสถานที่ลับของเกมนะทุกคน ซึ่งสถานที่เนี่ยมันอยู่ใต้พิภพนะทุกคน ผมแบบไปเจอมานะ ซึ่งถ้าเราอยากไปที่ตรงนี้อ่ะ เราจะต้อง ขับเฮลิคอปเตอร์ไปนะ โอเค เดี๋ยวผมจะขับรถไปเอาเฮลิคอปเตอร์ก่อนนะ ที่โรงเครื่องบินนะทุกคน ซึ่งผมก็ได้ยินแบบแว่วๆมานะว่าสถานที่ตรงนี้มันมีสัตว์ประหลาด หลับไหลอยู่นะทุกคน ซึ่งผมก็อยากรู้เหมือนกันนั่นแหละว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้หน้าตามยังไงนะ โอเคนะเดี๋ยวนี่เห็นไหมเราขับฮอแบบนี้มานะ แล้วก็ ขับมาตรงนี้นะเห็นไหมที่เป็นสนามปากัวออบบี้อะไรทุกคน แต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้นะเราต้องขับเลยไปอีก แบบผมไปได้ยินเรื่องเจ้าปีศาจตัวนี้ผมรู้สึกสยดสยองมากอะทุกคน เป็นเรื่องที่โคตรน่ากลัว ผมอยากจะเห็นหน้าตาปีศาจตัวนี้มากว่าหน้าตาเป็นไงนะ ผมก็เลยต้องมาพิสูจน์นะทุกคน นี่ทุกคนเราก็ขับลงมาเลยนะ บริเวณนี้นะ เอ้ยนั่นไงทุกคน สถานที่ลับนะที่ว่ามี ปีศาจหลบไหลอยู่นะทุกคน มาดูกันนะว่าเป็นไงบ้าง โอเคผมมาถึงแล้วนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะจอดเฮลิคอปเตอร์ก่อนนะ เฮ้ยทุกคนเฮ้ยผมเจอแล้วอ่ะ เฮ้ยแต่ว่านี่ทุกคนนี่เห็นไหมเป็นสถานที่ลับนะนี่ เป็นที่ที่อยู่ใต้พิภพนี่เห็นไหมผมอยู่ใต้ดินนะตอนนี้ นี่สปารถไม่ได้ด้วยนะที่นี่ โอเคเดี๋ยวผมจะไปหาเจ้าสัตว์ประหลาดกันเลยนะทุกคนว่ามันอยู่ไหนนะ เฮ้ยทุกคนสัตว์ประหลาดอยู่ไหนวะ นี่เป็นแบบสถานที่แบบสถานที่ประหลาดนะทุกคนเพราะว่ามันอยู่ใต้พิภพนะเหมือนจะเป็น ที่ที่ผู้สร้างเกมเขาสร้างแอบไว้เฮ้ย